ทุกคนครับยังจำมือถือรุ่นนี้กันได้ไหม นี่คือเจ้า BlackBerry Q10 ครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ สีขาวสภาพเนียนๆแบบนี้เลย แป้นคีย์บอร์ดตัวอักษรไทยเห็นชัดๆ คมๆ แทบไม่เคยใช้งาน ส่วนตรงแกนนะครับก็ดูใหม่เอี่ยมมากๆ ใหม่กว่านี้ก็คงต้องไปเบิกจากศูนย์แล้วล่ะครับ นานๆนะครับจะมีเครื่อง BlackBerry Q10 แบบเนี้ยสวยๆ หลุดมา เสียดายมากๆครับในสมัยที่เขาเปิดตัว Android มันกำลังมาเลยทำให้ยอดขายแล้วก็หน้าตานะครับอาจจะไม่ได้มีคนรู้จักมากเท่าไหร่ ถ้า BlackBerry OS ตอนนั้นเปลี่ยนมาใช้ Android ผมว่ารุ่งแน่นอน แต่ก็อย่างว่านะครับรู้อะไรไม่สู้รู้งี้อะเนาะราคาเปิดตัวเมื่อก่อนก็ไม่ได้เบานะครับ 20,000 กว่าบาท ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าเขารองรับได้ถึง 4G เลยนะ สเปคที่ให้มาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมเหมือนจะจำได้ว่าเคยมีคนเอา Android มา port ลงที่เครื่องนี้กันด้วย ซึ่งทำให้เราสามารถนะครับโหลดแอปจาก Play Store ได้ ความจำตัวเครื่องนะครับก็จะมี internal memory 16 GB แล้วก็มีแรมให้2 GB ในยุคสมัยนั้นมันก็ถือว่าเป็นเครื่องตัวท็อปรุ่นหนึ่งเลยแหละ และก็มีกล้องที่มี Auto Focus นะครับมาให้ 8 ล้านพิกเซล คุณภาพปัจจุบันถ้าคุณเอาไปถ่ายรูปเล่นๆนะครับยังเหลือๆอยู่เลย แต่ว่าในตลาดมันก็จะหายากอยู่เหมือนกันครับรุ่นนี้ผมไม่ค่อยเห็นมือ 2 เท่าไหร่ ส่วน feeling ของการกดแป้นคีย์บอร์ดนะครับผมบอกเลยยังไงก็ number one อยู่แล้ว ด้วยความเป็นตัวท็อปก็ยิ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลย ถ้าคุณเคยใช้เครื่องนี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเมื่อก่อนมัน feel good ดีไหม